บุญบังเอิญคลิปนี้นะครับเป็นบุญบังเอิญจริงๆนะครับเนื่องจากว่าเราได้เปิดไพ่สื่อสารว่าการสรงน้ำพระเนี่ยคุณได้กุศลอะไรในวัดพระศรีสรรเพชญนะครับที่เราไปเปิดไพ่สื่อสารคลิปนี้นะครับคลิปได้ลิงก์นี้นะครับใครยังไม่ดูนะไปดูคลิปนี้ก่อนนะครับหลังจากเปิดไพ่เนี่ยมันมีไพ่กองสุดท้ายที่บอกว่าได้สรงน้ำพญานาคหรือพระที่อยู่ใกล้ริมแม่น้ำใหญ่ๆแล้วจะเฮงจะปังกับคนกองนี้มากๆหลังจากที่เราอัดคลิปนั้นเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าอยากหาวัดในอยุธยาเนี่ยแหละครับที่มีพญานาคเราเขียนแค่ว่า ใน Google นะครับว่าวัดในอยุธยาที่มีพญานาคแล้วเราก็เจอวัดนี้นะครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดทรงกุศลวัดทรงกุศลหรือวัดสร้างกุศลนะครับวัดนี้นะวัดนี้มีศีรษะหรือเศียรของพญาอนันตนาคราชเนี่ยเก่าแก่นะครับเล่ากันว่าพันกว่าปีเนี่ยอยู่ริมน้ำนะครับแล้วก็มีการส่งน้ำเปิดให้ส่งน้ำในวันสงกรานต์ด้วยนะครับซึ่งเป็นโอกาสของคนที่มาได้มาชมคลิปบุญบังเอิญนี้ได้อนุโมทนากับเราซึ่งความพิเศษและปาฏิหาริย์ของท่านเนี่ยมีการส่งน้ำและเปลี่ยนสีด้วยนะครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงอยากมูกันยังไงตามไปดูกันเลยครับ ครับบริเวณตรงนี้นะครับจะเป็นที่ประดิษฐานนะครับของศีรษะของปู่อนันตนาคราชนะครับอยู่ด้านหลังโบสถ์ของวัดทรงกุศลนะครับเดี๋ยวเราจะถวายบายสีแล้วก็มีหมากพลู9คำนะครับและผลไม้5อย่างนะใครมาชมคลิปนี้อนุโมทนาบุญขอพรปู่พร้อมกันนะครับเดี๋ยวเราจะส่งน้ำและความพิเศษของการส่งน้ำที่นี่นะครับ เขาบอกว่าที่เนี่ยจะเปิดส่งน้ำให้กับปู่เนี่ยในช่วงสงกรานต์เท่านั้นซึ่งในปีนี้นะครับ12ถึง19 เมษายนเนี่ยให้ส่งน้ำนะครับและเป็นปีละครั้งละครั้งเดียวและครั้งนี้เป็นครั้งที่โชคดีปู่นำพามาให้ได้มาส่งน้ำท่านแล้วใครได้ชมคลิปนี้ก็เหมือนคุณได้ส่งน้ำไปด้วยนะครับขอพรกันนะ ในถาดหมากพลู9คำของที่เราไหว้พระปู่อนันตนาคราชนะครับ มีดอกบัวอยู่ด้วยนะเดี๋ยวเราเอาดอกบัวอันนี้นะครับมาขอขมาแม่คงคานะครับอธิษฐานขอพรท่านฝากแม่น้ำไปนะครับแล้วก็บนการบูชาพญานาคด้วยนะครับสิ่งที่ท่านอยู่ในน้ำนะครับใช้น้ำเป็นสื่อนะแม่น้ำใหญ่ๆที่เราได้พูดไปแล้วในคลิปนั้นถ้าใครยังไม่ดูคลิปนั้นไปดูคลิปนั้นนะครับเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์นะ ที่เราบอกว่าถ้าได้มาไหว้พญานาคที่ใกล้กับแม่น้ำใหญ่ๆขอพลังงานดีๆเกิดขึ้นกับคุณอ่ะอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่สำคัญนะครับมาครับ ครับเขาบอกว่าปาฏิหาริย์ของปู่นะครับถ้าในวันที่คนไม่ได้ส่งน้ำเยอะๆเนี่ยนะครับเวลาส่งน้ำไปที่ปู่แล้วเนี่ยปู่จะเปลี่ยนสีนะครับมันจะเป็นสีทองหรือสีอะไรก็ได้นะครับดังนั้นสังเกตดูสีเอานะครับจากสิ่งที่คุณเห็นผ่านหน้าคลิปนี้นะครับมาครับ นะครับหลังจากที่เราได้ส่งน้ำปู่อนันตนาคราชนะครับถวายบายศรีถวายหมาก9คำนะครับกับปู่เรียบร้อยแล้วนะณตอนนี้เราอยู่ในพระอุโบสถของวัดทรงกุศลนะครับด้านหลังเป็นพระประธานแล้วก็ด้านหลังของพระอุโบสถอ่างนี้ก็จะเป็นศาลปู่ที่เราไปไหว้กันเมื่อสักครู่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดไพ่สื่อสารให้3กองด้วยกันเหมือนเคยนะครับกับคลิปบุญบังเอิญอันนี้นะครับ อ่ะ เราจะให้ใช้ตัวแทนไพ่ตีโลกานะครับเป็นตัวแทนในการเลือกของคุณเป็นคำแนะนำของคุณนะครับ นะกองละ1ใบนะครับเลือกจากไพ่1 2 3นะครับอ่ะ โอเค กองที่1นะครับเลือกเลขที่ชอบก่อนนะเดี๋ยวเราจะเปิดไพ่ทาโร่ขยายนะครับเลข1เลข2เลข3นะครับ ในแต่ละกองจะมีตัวเลขของมันนะครับกองที่1เนี่ยจะเป็นตัวเลขหมายเลข37กองที่2เป็นหมายเลข21กองที่3หมายเลข13เลือกตัวเลขที่คุณชอบนะครับ37 21 13เลือกครับ สวัสดีครับชาวกองแรกนะครับคุณได้ไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่การบำเพ็ญเพียรเพื่อชุบชีวิตจากพระศิวะเป็นไพ่ใบนี้มันหมายความว่าตัวตนของคนกองนี้ไม่ว่าคุณเป็นยังไงอยู่ใช้ความอดทนใช้ความภาคเพียรแล้วสิ่งที่คุณสำเร็จและหวังไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่อย่าย่อท้อต่ออุปสรรคปัญหาไพ่ใบนี้มันแปลว่าความเพียรการบำเพ็ญภาวนาการอดทนเหมือนไพ่เดอะแฮงแมนหมายความว่าคุณต้องเหนื่อยต้องยากนะแต่คุณต้องอดทนนะแล้วมันจะสำเร็จเองจากไพ่ใบเดียวใบนี้นะครับคำแนะนำจากไพ่นะทีนี้เรามาเปิดไพ่เพิ่มเติมให้กับคุณเป็นไพ่ ทาโร่นะครับมีอะไรที่เราบอกคุณได้อีกนะครับชาวกองแรกนะ7ถ้วยนะครับคำอธิษฐานของคุณ จะได้รับการประทานพร1ถ้วย7ถ้วยในบรรดาคำอธิษฐานของคุณน่ะมันมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่ท่านเลือกแล้วว่าสิ่งนี้ถ้าเกิดขึ้นกับคุณน่ะคุณได้รับสิ่งนี้มันจะดีกับคุณท่านเลือกบางอย่างให้กับคุณบางอย่างนะครับ7ถ้วยกับ1ถ้วย10ถ้วย เราไม่ได้เอากระดิ่งมาอยากตบกระดิ่งให้มันแตกเลยนะคนกองนี้คือคำอธิษฐานของคุณคือไพ่3ใบนี้ คุณมันคือความสมบูรณ์ไพ่ถ้วยขึ้นเยอะมากคุณดูดิอ่ะ คำอธิษฐานที่จะประสบความสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ตามหน้าไพ่เลยนะครับคำอธิษฐานที่จะประสบความสำเร็จอย่างสมบูรณ์นะมีอะไรอีกไหมที่บอกได้ขออีก3ใบ Nine of Wands นะครับ ท่านบอกว่าไม่ใช่แค่อธิษฐานอย่างเดียวคนกองนี้นะถ้าอธิษฐานแล้วกระทำหรือ action หรือมีการทำด้วยตัวเองด้วยเนี่ย Page of Cups คุณ Page of Cups กับ1ถ้วยเนี่ย1โอกาสดีๆสิ่งดีๆคนช่วยเหลือหรือ ข่าวสารดีๆหรือการได้รับโอกาสดีๆจากใครสักคนหนึ่งจะเข้ามาหาคุณนะคนกองนี้นะครับถ้ารอเรื่องความโชคดีอะไรบางอย่างอยู่อะ บัวที่เราลอยน้ำไปเห็นไหมครับมีบัวอยู่ด้านล่างขนลุกมาแล้ว การขอพรผ่านบัวหรือการอธิษฐานพรบัวอะไรบางอย่างมีไพ่บัวขึ้นมากับน้ำเนี่ย คุณฝากใจฝากทุกข์ใดลอยน้ำไปในส่วนที่คุณลอยกับเราหรืออธิษฐานกับเราในการลอยดอกบัวเมื่อสักครู่เนี้ยมันไปกับน้ำจริงๆนะความทุกข์ของคุณอะ เนี่ยคุณไพ่ถ้วยขึ้นเยอะมาก Nine of Cups กับ10ถ้วย คุณกำลังได้รับข่าวดีจากครอบครัวหรือคนใกล้ตัวหรือคนที่รักคุณเข้ามาหาคุณในช่วงนี้พลังงานของคุณไพ่ถ้วยขึ้นเยอะมากอารมณ์ของคุณจะดีขึ้น ความสุขความสบายใจของคุณความร่มเย็นในชีวิตจะเพิ่มขึ้นเพราะอย่างนี้ไพ่ธาตุน้ำคุณออกทั้ง ในบรรดา6ใบออกไปแล้ว5ใบไพ่ธาตุน้ำออกความร่มเย็นเป็นสุขจะเกิดขึ้นกับคุณเรื่อยๆคนกองนี้ไม่ต้องกังวลสิ่งใดอธิษฐานอะไรจะได้นะครับแต่ได้จากการกระทำของเราด้วยไม่ได้ได้จากปาฏิหาริย์อย่างเดียวนะมันหมายความว่าความเพียรตามหน้าไพ่ความเพียรที่คุณอดทนมาเดี๋ยวมันจะได้รับปาฏิหาริย์แห่งความสุขท่านประทานให้กับคุณแบบนี้นะครับขออีก3ใบสุดท้ายมีอะไรบอกได้อีก6เหรียญบุญกุศลนะครับถ้ารู้ว่าบุญกุศลหรือโอกาสดีๆจะเข้ามาหาคุณและจะเปิดประตูมาหาคุณและ สิ่งที่ท่านบอกก็คือทำบุญเยอะๆทำบุญเยอะๆเพื่อให้ ความสุขที่มันจะเข้ามามันเข้ามาเร็วขึ้นน่ะมันแบบ คือยังไงดีสมมติว่าคุณเป็นคนคนหนึ่งที่อยู่บนบ้านหลังหนึ่งแล้วหน้าบ้านคุณเป็นทางลูกรัง แล้วการทำบุญเหมือนกันเขาเรียกอะไรเหมือนการเทถนนด้วยยางมะตอยที่มันละเอียดและดีอ่ะหมายความว่าเมื่อคุณทำบุญมากขึ้นนะไอสิ่งที่คุณอยากปรารถนามันก็เดินมาหาคุณสะดวกขึ้นมาเข้ามาหาบ้านคุณง่ายขึ้นมันเป็นแบบนั้นนะครับทำบุญเรื่อยๆและคำอธิษฐานของคุณจะเป็นจริงได้เร็วขึ้น เดทการเปลี่ยนแปลง Judgment ไพ่ของบุญกุศล คืออย่างนี้ไพ่บอกว่าการทำบุญอะ สมมติว่าคุณทำปุ๊บมันจะไม่ช้าทำปุ๊บมันจะเปลี่ยนปั๊บทำปุ๊บมันจะเปลี่ยนปั๊บถ้าคุณทำปุ๊บมาทำให้สิ่งที่คุณพบเจออยู่ไม่ว่าการ toxic หรือเกี่ยวรั้งตัวเองไว้กับเรื่องอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณได้ทำบุญกุศลน่ะมันจะเหมือนการ ทำให้โซ่ที่มันเกี่ยวอันเนี้ยมันหลุดลงแล้วมันจะจบแล้วความดีจะเข้ามาแทนที่ความทุกข์แบบนี้นะครับคนกองนี้นะโอเคเราขอมูฟไปกองที่2นะครับ สวัสดีครับชาวกองที่2นะครับคนที่เลือกหมายเลข21คุณได้ไพ่ ของพระวิรุณนะครับหรือเทพแห่งสายฝนมีพญานาคมาด้วยนะครับ คือเป็นกองที่ตามหน้าไพ่คือลิงก์กับตรงนี้มากๆจากหน้าไพ่นะครับมีน้ำมีพระพิรุณมีสายฝนมีเทพแห่งสายฝนและตอนนี้เป็นช่วงสงกรานต์ด้วยนะครับนี่คือไพ่ประจำตัวคุณ คนกองนี้จากหน้าไพ่นะครับไพ่บอกว่าให้คุณ เปิดเผยความรู้สึกของคุณใช้ความจริงใจกับของตัวเองให้กับคนรอบตัวกับทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าเหตุการณ์ในชีวิตของคุณจะมาในรูปแบบดีหรือไม่ดีถ้าคุณจริงใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหมายความว่า acceptance ยอมรับมัน ยอมรับกับทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วกระแสแห่งความสบายใจจะเข้ามาแทนที่ความทุกข์สมมุติว่า จากหน้าไพ่นี้นะคนกองนี้ถ้าสมมติว่าคุณมีความทุกข์เรื่องเงินโอเคนะวันนี้เราไม่โอเคกับเรื่องเงินนะ โอเคเราโอเคกับจุดนี้นะ ต่อไปเราจะทำยังไงให้เงินที่มันไม่ดีแบบเนี้ยให้มันยังอยู่ได้ต่อไปให้มันไม่เครียดมันคือการปรับที่ตัวเรามันคือน้ำที่อยู่จากข้างในเรารู้สึกถึงคนคนหนึ่งที่มีน้ำวนอยู่ข้างใน ปรับน้ำในตัวคุณให้สมดุลแล้วเดี๋ยวสิ่งรอบข้างมันจะดีขึ้นทำตัวเองให้เหมือนจุกหมุนน้ำอ่ะไม่รู้ดิเหมือนจุกหมุนน้ำให้ ทำท่อของคุณให้มันโล่ง ทำท่อของคุณให้มันโล่งเมื่อเวลาน้ำดีหรือน้ำไม่ดีเข้ามาในร่างกายคุณถ้าน้ำดีก็เก็บไว้น้ำไม่ดีก็ให้ไหลออกไป จากหน้าไพ่นี้นะ อ่ะ ขออนุญาตดูไพ่ทาโร่ให้กับคุณนะครับมีอะไรบอกได้ชาวกองที่2 The Empress ความสมบูรณ์ที่สุด ไพ่แม่ขึ้นนะไพ่จะบอกอะไรกับคุณ Nine of Swords 5ถ้วย The Empress ขยาย9เหรียญ แป๊บนึงนะ The Devil 5ไม้ 5ไม้5ถ้วยนะครับแป๊บนึงนะ โอเค สิ่งที่บอกคนกองนี้ได้นะครับตามหน้าไพ่ The Empress The Lover 9เหรียญเนี่ย คือ เราไม่รู้ว่าคนเลือกกองนี้เป็นลักษณะของคนกลุ่มใดบ้างแต่ไพ่บอกว่า ความสมบูรณ์ของคุณอยู่ที่แม่ของคุณ ความสมบูรณ์ของคุณที่มารดาของคุณ ถ้าคุณรัก ศรัทธา ซื่อสัตย์ พูดความรู้สึกหรือรักของแม่ของคุณอย่างจริงใจมันเป็นแบบนั้นนะครับตามหน้าไพ่ อะไรที่คุณ toxic หรือปัญหาที่คุณแก้ไขไม่ได้แล้วคุณเหนื่อยกับมันมากๆโดยเฉพาะเรื่องการงานหรือการเงินถ้าคุณรักมารดาของคุณหรือคุณให้ความรักกับแม่คุณอย่างเต็มหัวใจ ไอ้สิ่งที่คุณเหนื่อยแล้วมีพันธะผูกพันมันอย่างไรแก้ไขไม่ได้มันจะหลุด มันจะหลุดเข้าใจไหมมันจะหลุด Knight of Swords The Devil กับไพ่หกไม้เนี่ยหมายความว่าถ้าคุณพยายามต่อสู้กับสิ่งใดอยู่แล้วมันยากอ่ะการที่คุณไปกราบขอพรไหว้แม่ ให้เงินแม่หรืออะไรก็ได้เกี่ยวกับแม่ของคุณมันเป็นไพ่แม่ใบแรกนะครับคือแม่จะปลดล็อกชีวิตคุณได้ไพ่แม่ขึ้นคนกองนี้นะครับแม่จะปลดล็อกชีวิตคุณได้ถ้าคุณมีความทุกข์ใจไม่พอใจเรื่องอะไรก็แล้วแต่รอคอยสิ่งใดแล้วไม่ประสบความสำเร็จมาเนี่ยไพ่ของบุพการีขึ้นมันจะเป็นแม่หรือพ่อถ้าคุณมีแม่มีพ่ออะไรก็แล้วแต่แต่ไพ่ของบุคคลที่ให้กำเนิดและก่อเกิดคุณในทุกคน ในทุกๆคนที่มาเลือกกองนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตของคุณได้ ให้ขึ้นอย่างนี้เลยเราขอเปิดเพิ่มเติมให้กับคุณนะคนกองนี้ขออีก2ใบ เนี่ยเห็นปะ ไพ่5เหรียญใบนี้มันแปลว่าการขอบคุณการขอเข้ามาการขอโอกาสการกราบขอในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกผิดบางอย่างกับบุพการีอะไรก็แล้วแต่คนกองนี้ ดูนะเกิดอะไรขึ้น The Sun การเริ่มต้นใหม่ที่ดีความสุขความสำเร็จที่จะเข้ามาแบบใหม่เหมือนการจุดกำเนิดเกิดจุดกำเนิดเกิดเป็นคนใหม่ คนกองนี้นะครับจุดกำเนิดเกิดเป็นคนใหม่คุณเกิดที่ไหนคุณเริ่มตรงไหนคุณก็กลับไปเกิดตรงนั้นเพื่อเกิดใหม่ ไม่รู้ทำไมแบบนี้เป็นแบบนี้คนกองนี้เป็นแบบนี้นะครับ อ่ะเราขอมูฟไปกองที่3สวัสดีครับชาวกองที่3นะครับคุณได้ไพ่ของเทพีแห่งราตรีนะครับเทพเจ้าราตรีนะไพ่นี้นะครับตามหน้าไพ่เนี่ยไพ่บอกว่าให้คุณหยุดและรอคอยกับทุกเรื่องที่คุณพบเจอหรือยังต้องการในจุดนี้เดี๋ยวมาเลือกกองนี้ไม่ว่าคุณอยากให้สิ่งใดประสบความสำเร็จอยากให้สิ่งใดดีตอนนี้ สิ่งที่คุณจะอยากจะให้มันเกิดขึ้นอ่ะมันจะไม่ได้เกิดขึ้นแบบรวดเร็วแบบนั้นไม่ได้อย่างใจนึกขนาดนั้น ช่วงนี้เป็นช่วงของการหยุดและพักผ่อนของคุณเป็นช่วงของการเยียวยาตัวเองเป็นช่วงของการตื่นรู้เป็นช่วงของการทบทวนตัวเองไพ่ใบนี้นะครับแล้วมันจะดีกับคุณตามหน้าไพ่มาดูไพ่ทาโร่กันว่าไพ่อยากบอกอะไรคุณนะครับ ขอบารมีปู่นะขออนุญาตครับ คุณได้ไพ่ Nine of Pentacles นะครับการประคับประคองการเริ่มต้นการทำอะไรใหม่ๆนะครับ Knight of Cup โทษที King of Cup นะ Page of Cup โอเค ตอนนี้เหมือนคุณทำอะไรก็แล้วแต่มันจะไม่ได้อย่างใจคุณมันจะยากไปหมดเดี๋ยวทำอันนั้นก็มีปัญหาทำอันนี้ก็มีปัญหา เหมือนเอาง่ายๆไม่ว่าจะเป็นการนัดเพื่อนทำอะไรกับคนรอบตัวก็แล้วแต่มันดูขัดอกขัดใจดูไม่ได้อย่างใจคุณไปหมดเลยในช่วงนี้นะครับ King of Cups กับ10ดาบเห็นไหม คือไอ้สิ่งที่คุณปรารถนาว่ามันสำเร็จมันจะดีมันก็ไม่ดีมันก็ทุกข์แบบนี้เราถึงบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการพักผ่อนของคุณพยายามทำอะไรไปในสิ่งที่คุณต้องการก็ไม่ประสำเร็จมันจะไม่ใช่เวลาของคุณอ่ะมันคือแบบ หยุดแล้วรอก่อนคนกองนี้นะครับ Page of Cups กับ3ไม้เห็นไหมไพ่แห่งการรอคอย3ไม้นะครับ คือไม่ว่าคุณพยายามทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณทำด้วยตัวเองมันจะไม่เกิดขึ้นไม่สมไม่ยังผล แต่ไพ่บอกว่าให้รอก่อนรอจนกว่าจะมีโอกาสดีๆเข้ามารอจนกว่าจะมีคนหยิบยื่นโอกาสหรือมีคนดีๆเข้ามาช่วยอะไรบางอย่าง นะครับดังนั้นคนคนนี้คือหยุดรออยู่กับที่อย่าเพิ่งทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ อย่าเพิ่งทำอะไรทั้งสิ้นเลยนะเนี่ยเดี๋ยว High Priestess นะครับเป็นไพ่ของการทบทวนเป็นไพ่ของการเยียวยาตัวเอง The Chariot เรารู้แล้วว่าทำไมไพ่ถึงให้คุณหยุดก่อนเพราะว่าพลังงานของคุณถ้าคุณจะไปต่อเนี่ย หรือคุณทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้มันเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่า นึกถึง ให้นึกถึง สมมุติว่าคุณเป็นคนคนหนึ่งที่อยู่บนผิวน้ำ อยู่ใต้น้ำ คุณอยู่ใต้น้ำเนี่ยฝนจะตกแดดจะออกอ่ะคุณไม่รู้สึกอะไรเลย แต่ถ้าคุณโผล่พ้นผิวน้ำมาปุ๊บในจังหวะที่มีพายุปุ๊บเกิดอะไรขึ้น คุณไปต่อยากเข้าฝั่งก็ยากว่ายต่อก็ยากแต่ถ้าคุณอยู่ใต้น้ำก่อนจนกว่าพายุจะหมดและพระอาทิตย์ออกคุณจะไปต่อง่ายขึ้น จากความรู้สึกนะเข้าใจไหมเป็นแบบนั้นดังนั้นนะตอนนี้อย่าเพิ่งทำอะไรนะครับ Judgment รอสัญญาณ Judgment ไพ่ Judgment ขึ้นนะรอสัญญาณดีๆรอข่าวดีๆเข้ามาก่อน คือถ้าคุณเจอปัญหาแบบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มาแบบพึบเลยทำอะไรก็เป็นแบบนี้ไปหมดหยุดรอก่อนรอจนกว่าจะมีเรื่องดีๆเข้ามาแตะว่าเกิดเรื่องดีแล้วหนึ่งเงี้ยค่อยเริ่มต้นทำต่อไปกับทุกเรื่องแล้วมันจะดีเองแต่ Chariot เป็นไพ่เดือนกรกฎาคมชีวิตคนกองนี้จะดีขึ้นหรือจะปังปุริเย่หรือว่าจะแบบพัฒนาแบบก้าวกระโดดเดือนกรกฎารอเดือนกรกฎานะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่เกิดวันจันทร์ด้วยยิ่งเป็นดวงของคุณเลยเป็นกองของคุณเลยนะครับมีไพ่ลัคนาราศีกรกฎคนเกิดวันจันทร์นะครับคนเกิดวันพฤหัสนะขึ้นกองนี้นะครับจากหน้าไพ่ที่เห็น ขออีกใบหนึ่ง สองดาบเห็นไหมอย่าเพิ่งตัดสินใจหรือทำอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะคุณทำตอนนี้มันจะผิดทางและสับสนไพ่ขึ้นเหมือนเดิมทุกครั้งเลยหยุดและรอคอยคนกองนี้นะครับอย่าคาดหวังอะไรมากทบทวนตัวเองเยียวยาตัวเอง เอาตัวเองเข้าไปหาบุญกุศลครับเดี๋ยวจะดีเองให้เหมือนกองที่2นะโอเคสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปบังอาพามูบุญบังเอิญแบบนี้นะครับก็อย่าลืมติดตาม Subscribe ช่อง AnswerTarot เอาไว้นะครับแล้วคุณจะไม่พลาดบุญบังเอิญในคลิปแบบนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ